นี้นะครับผมเราไม่ได้มาตามหารักแท้ครับแต่เรามาตามกลุ่มแม่พิมพ์นั่นเองนะครับและวันนี้ผมคัดเลขออกมานะครับทั้งหมดหกชุดเดี๋ยวมาดูกันว่าเลขในกลุ่มกับแม่พิมพ์อันไหนจะเด็ดกว่ากันนะครับปั๊บเขาให้ครับผมไม้แรกมาแล้วนะครับผมบวกมาหวานๆเลยครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับโอ้โหบวกหวานๆแบบนี้หวานเหมือนแม่พิมพ์หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจครับไม้สองมาอีกแล้วครับผมบวกมาอีกแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยกับไม้ที่สามนั่นเองนะครับผม ว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับ บวกมาอีกแล้วกับอีกสองร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนั่นเองนะครับผมกลุ่มนี้ให้เลขแม่นมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับกับไม้ที่สี่ครับ ว่าจะเข้าหรือเปล่าบวกมาแล้วครับผมอีกสามร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนั่นเองนะครับผม ไปต่อกันเลยกับไม้ที่ห้านะครับผมยาวๆกันเลยนะครับผม บวกมาแล้วกับอีกสี่ร้อยสี่สิบห้าบาทครับผมโหกลุ่มนี้นะครับผม ให้เลขแม่นจริงๆครับผมแม่พิมพ์ก็โดนใจผมอีกด้วยนะครับผม ปั๊บเขาให้ไม้ที่หกครับผมบวกมาแล้วสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับผมพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับผมงบเก้าสิบเก้าบาท ได้มาแล้วห้าร้อยนะครับผมสนใจทักแชทได้เลย